สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็มาพบกับรายการเรื่องเงินต้องวางแผนกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับ หุ้นตัวหนึ่งครับที่มีชื่อว่า เบทาโกร นะครับซึ่งตัวย่อก็คือ BTG นะครับกำไรของปีนี้นะครับฟันไปถึง 7,937 ล้านนะครับซึ่งเติบโตมากกว่าปีที่แล้วนะครับ 786% นะครับทุกคนเป็นธุรกิจที่อยู่ในหมวดของธุรกิจเกษตรกรรมและอุตสาหกรรมนะครับ ธุรกิจ ที่เขาทำอยู่นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ 4 หมวดด้วยกันนะครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นธุรกิจทางด้านการเกษตรนะครับซึ่งจะเป็นเรื่องของการขายปุ๋ยต่างๆนะครับหรือจะเป็นเรื่องของยาฆ่าแมลงนะครับและธุรกิจในส่วนที่ 2 ก็คืออาหารและโปรตีนนะครับอย่างที่เราเห็นกันนะครับนี่มีขายกันท้องตลาดทั่วไปเลยก็คือจะเป็นเนื้อสัตว์ ไข่ แป้งอะไรเงี้ยครับทุกคนซึ่งจะเป็นสินค้าเกษตรที่เป็นของสดนะครับแล้วก็ในส่วนของธุรกิจ สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารสัตว์อาหารน้องหมาน้องแมวนะครับทุกคนซึ่งเบทาโกก็ทำนะครับและตอนนี้นะครับเบทาโกนะครับได้ขยายไปยังธุรกิจต่างประเทศด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศของกัมพูชาลาวหรือว่าพม่านะครับที่เป็น ประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับในละแวกอาเซียนซึ่งตอนนี้เบทาโกก็มีการขยายมากขึ้นนะครับกำไรไปมากถึง 7,937 ล้านบาทนะครับ จากปีที่แล้ว 1,010 ล้านบาทนะครับซึ่งเติบโตเป็นคิด 786% นะครับทุกคนซึ่งมูลค่าบริษัทตอนนี้อยู่ที่ 64,662 ล้านบาทนะครับ ซึ่ง งบการเงินของบริษัทนี้ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับทุกคนเรามาวิเคราะห์ตรงรายได้กับกำไรกันนะรายได้เนี่ยเขาได้ในปีนี้เนี่ย 113,786 ล้านบาทนะครับและกำไรคิดเป็น 7,938 ล้านบาท ตกเป็น 7% นะครับคิดอัตรากำไรแล้วตกเป็น 7% ซึ่งถือว่าโอเคครับแล้วก็หนี้สินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 50% ของสินทรัพย์รวมนะครับ แต่ว่าทีนี้ก็คือหุ้นตัวนี้เนี่ย PE ค่อนข้างต่ำนะครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 7.62 เท่านะครับซึ่งก็ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับหุ้นนี้สำหรับใครที่สนใจก็ลองไปศึกษาค้นคว้าดูกันอีกทีนะครับ แน่นอนนะครับคลิปนี้ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนแต่ว่าจะเป็นการ วิเคราะห์ให้ดูนะครับว่าหุ้นตัวนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันขอบคุณครับ